ทักทายนะครับเพื่อนๆนะครับ FC YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทุกท่านนะครับกับ EP แรกนะครับชะตาบนฝ่ามือ ผมจะมาคุย นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเส้นลายมือให้ฟังนะครับเป็นอีกหนึ่งวิชาที่ ผมได้ตกทอดนะครับมาจาก ตระกูลจะใช้คำว่าบรรพบุรุษก็ได้นะครับของการเป็นสินแสตรงนี้ ก็น่าจะมี รูปแบบของเส้นลายมือ เยอะแยะมากมายที่จะเอามาให้ FC ได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้กัน คนเรานะครับจะประสบความสำเร็จได้นั้นนอกจากเก่งอย่างเดียวแล้วจะต้องเฮงด้วย เก่งอย่างเดียวก็สำเร็จเหมือนกันแต่ช้าหน่อย นะครับถ้าเก่งบวกเฮงแล้วความสำเร็จจะ เรียกว่าเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น เส้นวาสนาและเส้นอาทิตย์นะครับเป็นเส้นที่มีความจำเป็นมากคนเราถ้าจะมีวาสนา นะครับชีวิตจะมีวาสนาบนมือก็ควรจะมีเส้นวาสนาด้วย และมีเส้นวาสนาอย่างเดียวไม่พอจะต้องมีเส้นอีกหนึ่งเส้นที่เขาเรียกว่าเส้นสำคัญหรือเส้นชีวิตฟังผมพูดแล้วดูภาพประกอบได้เลยนะครับจากภาพประกอบจะเห็นว่าผมจะทำไว้เป็นเส้นแดงๆนี่คือเส้นวาสนาและเส้นอาทิตย์ที่ถ้าเกิดอยู่ในมือของคนใดคนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวา ก็จะทำให้ชะตาชีวิตนั้นประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น ในทางกลับกันถ้าใครในมือไม่มีเส้นวาสนาหรือไม่มีเส้นอาทิตย์ หรือไม่มีทั้งเส้นวาสนาและไม่มีทั้งเส้นอาทิตย์ ชีวิตก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับไม่ค่อยมีตัวช่วยคำว่าวาสนาคนจีนเขาเรียกเมียลี่ นะครับมันก็เหมือนกับบางทีแล้ว เราอยากได้อะไรอย่างหนึ่ง คนที่มีเส้นวาสนาและเส้นอาทิตย์ก็จะได้สิ่งเหล่านั้นได้โดยง่าย ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าในมือของเขาไม่มีเส้นวาสนาหรือไม่มีเส้นอาทิตย์ อยากจะได้อะไรแต่ละอย่างต้องใช้ความพยายามค่อนข้างที่จะมาก ฉะนั้นนะครับเส้นวาสนาและเส้นอาทิตย์ตามรูปแบบในมือนี้มีความสำคัญมาก เส้นวาสนานะครับมันจะไปจบอยู่ที่นิ้วกลางนะครับที่เขาเรียกว่าเนินเสาส่วนเส้นอาทิตย์จะไปจบอยู่ที่นิ้วนางนะครับดูตามรูปจะเห็นชัดเจนเลยฉะนั้นสองเส้นนี้เป็นเส้นพื้นฐานที่คนที่วาสนาดีคนที่มีวาสนาควรจะมีอยู่ในมือทั้งสองข้างหรือข้างใดข้างหนึ่งแต่ทั้งสองข้างดีกว่า นะครับเฮงกว่าปังกว่าขอให้โชคดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล